มลพิษทางอากาศเกี่ยวข้องกับสุขภาพเด็กแล้วก็พัฒนาการเด็ก ทีนี้หากพูดในเชิงของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เราจะสามารถ apply การศึกษาของ Harvard ที่มีการอ้างอิงนะครับ ถ้าค่าคาร์บอนไดออกไซด์มีความเข้มข้นเกิน 1,000 ppm ก็จะทำให้การตัดสินใจหรือ decision making ลดลงอย่างชัดเจน เราใช้เวลาอยู่ในบ้านมากขึ้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นผลระยะยาวกับเด็กหรือเปล่า
อืม
ถ้าขนาดผู้ใหญ่ยังมีผลเลย เด็กที่สมองกำลังจะพัฒนา
เออ ครับ
กำลังพัฒนาอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
ก็ควรจะมีผล
อืม
เบนอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้แบบบ้านได้มีการระบายอากาศมากขึ้นเบนเชื่อว่าหลาย
ครับ
ๆ บ้านอ่ะอาจจะทำผิดเหมือนเบนนะ สร้างบ้านโดยไม่ได้ปรึกษาใครอ่ะ <laughs> สร้างแบบที่ฉันชอบแล้วก็ทำแบบที่คิดว่าโอเค
อืม ครับ
ห้องนอนเบนเป็นการออกแบบที่ผิดสุด ๆ เลยค่ะ ไม่มีหน้าต่างต้องเปิดประตูเพื่อระบายอากาศ
อืม
แต่ถ้าเป็นไปได้จริงๆติดไปเลยดีกว่านะคะ
เออผมเห็นด้วย
ติด CAP+ ไปเลย
ครับ
<laughs> น่าจะ work ที่สุด เพราะว่าไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องกังวลอะไรมากทุกอย่างจะถูกจัดการด้วยระบบของตัวมันเองอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ